ถ้าวันที่แปดไม่เห็นตัวคุณทักษิณเนี่ยมันก็เป็นคำตอบแล้ว ส่วนวันที่เก้าเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นคุณคุณทักษิณก็กลับ แต่ว่าการตัดสินใจนะครับออกไปเมื่อวานนี้เนี่ยเพราะคุณทักษิณก็ไม่มั่นใจไปแล้ว
อืม
ว่าจะเป็นคุณ
ครับ
นะครับและถ้าคำวินิจฉัยเป็นลบเนี่ยมันจะคำวินิจฉัยเนี่ยมันจะกลับมาที่หนึ่งปีหรือจะกลับไปที่แปดปีเนี่ยนะครับก็อยู่ที่คุณทักษิณจะต้องตัดสินใจ
แปดปี
ว่าในช่วงวัยอายุเจ็ดสิบหกเข้าเจ็ดสิบเจ็ดเนี่ย
อืม
นะครับจะตัดสินใจอย่างไร
ครับ
นะครับกับชีวิต
ถ้าถ้าสมมติว่าวันที่เก้าด้วยนะอ่ะสมมติวันที่แปดบอกว่าห้ามเดินทางสมมติไปให้สุดเลยวันที่แปดบอกห้ามเดินทางวันที่เก้าผิดต้องต้องต้องกลับเข้าไปอยู่ในเรือนจำใหม่ไม่ว่าจะปีหนึ่งหรือจะกี่ปีก็แล้วแต่เนี่ย คิดว่า จะทำให้คุณ วันที่เก้าเนี่ยยังไงคุณทักษิณจะเป็นต้องกลับมายืนอยู่ตรงนั้นเพื่อฟังคำสั่งไหม
ถูกต้อง
หรือถ้าเขาไม่อยู่จะเกิดอะไรขึ้นเขาแบบหมอไม่ให้กลับแล้วสมมติว่า ตัดสินอะไรออกมาก็แล้วแต่แล้วเขาบอกเขากลับมาวันที่สิบอ่ะสมมติมันทำให้เรื่องเปลี่ยนไหม
คือศาลก็ต้องอ่าน
ยังไงวันที่เก้าก็เดินหน้า
นะครับ นะครับโดยโดยหลักเนี่ยนะครับเนื่องจากว่าไม่ใช่คำพิพากษา
ครับ
ปกติถ้าเป็นคำพิพากษาเนี่ยนะครับถ้าไม่มาหนึ่งนัดเนี่ย ศาลจะออกหมายจับ
อืม
นะครับและนัดหมายวันใหม่
อืม
และศาลก็จะอ่านรับหลัง
ครับ
นะครับแต่ว่าในกรณีนี้เนื่องจากว่าไม่ใช่คำพิพากษา นะครับศาลต้องโดยหลักเนี่ยเนื่องจากว่าเป็นคำสั่งศาลก็จะอ่าน
อืม
นะครับเมื่ออ่านแล้วคุณทักษิณถ้าเป็นโทษก็อยู่ที่คุณทักษิณ
อืม
จะตัดสินใจกลับหรือเปล่า
ครับ
ซึ่งวิธีการที่ไปณขณะนี้เนี่ยจะเป็นการตั้งหลักหรือจะไปแบบไปยาวเนี่ยก็อยู่ที่คุณทักษิณเองเพราะว่าหลักเนี่ยนะครับคุณทักษิณไม่มีความประสงค์ติดคุกสักวันนี่เป็นเป็นจุดยืนหลัก
อืม อืม
ส่วนเนี่ยนะครับว่า ว่านะครับถ้าเป็นคุณไอ้นี่ไม่ต้องสงสัยคุณยังไงคุณทักษิณกลับ
อืมอืม
ผมก็บอกว่านะครับคุณทักษิณจะต้องคิดนะครับในวันเวลาณขณะนี้รวมกระทั่งสถานการณ์มันขณะนี้มันต่างจากสิบเจ็ดปีก่อนนะ สิบเจ็ดปีก่อนที่ผมอยู่กับคุณทักษิณเนี่ย คือกระแสประชาชนเขาเห็นว่าคุณทักษิณไม่ได้รับความยุติธรรม
อืม
ถูกยึดอำนาจถูกคตสถูกตุลาการพิวัตร
อืม
แต่ว่าเนี่ยครับสองปีที่คุณทักษิณกลับมาเนี่ย ข้อหาเหล่านี้คุณทักษิณทำลายหมด นะครับเคารพ นะครับในกระบวนการยุติธรรมยอมรับว่ากระทำความผิดจริงบัดนี้สำนึกแห่งการกระทำแล้ว
อืม
เห็นไหมมันไปมัดทั้งหมด และคำวินิจฉัยนั้นเนี่ยนะครับจะทำให้คุณทักษิณเดินทางลำบากไปได้บางประเทศและไปไม่ได้บางประเทศนะครับมันจะไปอยู่ในที่ไออินเตอร์โพลแล้ว